สวัสดีครับ FC ที่รักทั่วประเทศ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ป้องปายทุกๆคน และสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องทาง สปป.ลาวนะครับ มาพบมาพ้อกันนะครับ กับผมกรกาฬสินธุ์นะครับ มาเจอกัน วันนี้นะครับ ที่เพจ อ.กรพลังเลขนำโชคนะครับ ประจำวัน จันทร์นะครับ ที่ 27 พฤษภาคม นะครับ มี สิ่งดีๆ มาบอกมากล่าวนะครับ มาแบ่งปันแนวทางให้พี่ให้น้อง ได้รับรู้รับทราบนะครับ เมื่อวานน่าจะ เห็นแล้วนะครับ หลายๆ คนน่าจะเห็นแล้วเนาะ ในชุดหวยใบฟ้าพารวย มื้อนี้สิมานะ แบ่งปันหวยนอยลาวนำนะครับ แล้วก็ชุดฟันหวยสัญจร และก็ ออมสินนะครับ ว่าอายุเท่าไหร่ <laughs> เพราะนั้นมันจะเป็นผลิตภัณฑ์กระชากวัยนะ บางคนก็ เม้นมาเมื่อวานว่า อายุเท่าไหร่จะใช้ได้นะครับ คนรักสวยรักงามใช้ได้ทุกเพศทุกวัย นะครับ แต่อายุ 18 ปีพุ้นแหละนะ เด็กน้อยก็คือท่านที่งามเนาะ ถ้าเป็นสาวก็ 17 18 ปีเนาะ เป็นหนุ่มเนี่ย ก็ใส่นะครับ ก็คือ เซรั่มและครีมกันแดดนะครับ เดี๋ยวสิใส่ อาจารย์ก็ใส่ เมื่อหันก็ไป ซื้อข้าวปลูกมา พี่น้องไปซื้อของมาให้ช่าง ตากแดดมาก็หน้าบ่ทันดำ บ่ได้เฮ็ดบ่ทันหยัง เพราะว่าเฮาใส่ประจำนะครับ ต่อมารายการเปิดปากคนดังเนี่ย ติดต่ออาจารย์มานะครับ ว่า คืออาจารย์รีวิวโรงงานผลิตเครื่องจักร คนน่าจะเห็นอยู่ในเพจแล้วล่ะนะครับ ติดต่อมาออกรายการ เปิดปากคนดังนะครับ เห็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจ มีความน่าเชื่อถือ เพราะนั้นของเนี่ยมันเป็นแบบพรีเมียม แต่ขายแบบราคาชาวบ้านขายได้จังใด จริงๆอ่ะอาจารย์ทำขึ้นเพื่อจะเอาไปทำบุญแหละนะครับนะ อาจารย์ จองเสาเอกไว้นะครับ ที่วัดแจ้ง หนองหว้านะครับ เสาต้นหนึ่ง 50,000 บาท แล้วก็สิซอยส่วนอื่นๆ ในการสร้างศาลาการเปรียญ กะเลยนะครับ ร่วมทำบุญกับอาจารย์ก็คือตัวนี้แหละนะครับ จะไม่ ขอ เฉยๆ เพราะนั้นซื้อผลิตภัณฑ์กับอาจารย์ก็ถือว่าได้ทำบุญกับอาจารย์ และเคยสำเร็จมาแล้ว ใครเคยสร้างท้าวเวสสุวรรณกับอาจารย์นะสิฮู้อยู่ประมาณเดือน กันยาพฤศจิกาปีที่แล้วนะครับ นะ กับงบเป็นล้านคือกัน อาจารย์ก็ขายกระเป๋า ก็คือกระเป๋าแบบนี้ ทุกคนก็ให้การสนับสนุนนะ <laughs> นะครับ นะก็คือ นะ4289นะมันฉุกโฉลกกับ4289เพราะว่าเลข บริษัทมาเติม4289จังผ่านนะเพราะฉะนั้นนะครับซื้อสินค้าก็ร่วมทั้งบุญน่ะในความสวยความงามน้ำอันนี้คือบอกเก่าเนาะนะครับถามว่าเฮ็ดผู้เดียวมันก็ได้อยู่แต่ว่าอยาก ให้มันผูกดวงกันทำไมไม่ถูกเลขกับอาจารย์เห็นอยู่เวลาหนูซื้อทำไมหลุดทั้งสี่นะห้าน้อยเพราะว่าเล่า นะครับสำหรับคนอายุเท่าไหร่ความงามมันไม่กำหนดอายุนะคนอยากใครอยากสวยอยากงามใช้ได้นะครับสาวอุดร เจ้าไอ้ไม่ได้เกี่ยงอายุทำแล้ว นะไม่คนรู้ว่าเราอายุมากคือมันกระชากวัยนะเหมือนอาจารย์เนี่ยลองให้ทายอายุถ้าไม่บอกอยู่ประจำเกิดพ.ศ. 10อายุ57ปีแล้ว นะไปข้างนอกเขาก็ไม่จริงไม่จริง นะประเกิน35นะ ถ้าบ่บอกเพิ่นก็บ่ฮู้ไง นั่นแหละ ก็ที่นี่ก็มารวมทำบุญก็สิมาบอกเก่าซื่อๆมันก็บ่แม่นดอก นะ ได้ความสวยความงามมันมีโปรแค่ นิดนึงนะ <laughs> เสืออาจสิ บ่ได้หลายนะครับอาจจะรอกล่องที่ใส่ครบ3เซต นะอยู่ประมาณ50ชุด เพราะว่าส่งไปแล้วมันประมาณ เป็นพันแหละ สำหรับ3เซตแถมเสื้อ นะครับเพราะว่ามันต้องใส่กล่องปริมาณใหญ่ นะก็จะเป็น3เซตก็ธรรมดาเดี๋ยวมันนะครับก็จะไม่ได้แถมเสื้อเพราะนั้น ก็ฝาก นะเอาไปใส่เบิ้งในทำบุญ นะโอเคเนาะเข้าใจตามนี้ขอต่อไป เดี๋ยวสิบท่านแนวทางนะกระเป๋าใช้ดีมากค่ะใช้จนได้ทุกวันนี้ใส่ของได้หลาย นะ ถามหาหลายอยู่พี่น้องเพราะว่าอาจารย์มาอยู่ต่างจังหวัดนะต้นทุนมันก็สิสูง เพราะว่าช่วงนั้นอยู่กรุงเทพนะมีโรงงานผลิตแล้วก็ผลิตอยู่บ้านนะทำอยู่บ้านส่งอยู่บ้านมันก็เลยต้นทุนสูงก็เลยขายในราคารวมส่งเนี่ย399หันมาอยู่ พี่ค่าน้ำมันไปกลับ 3,000 เลยเด้ให้เขาจัดส่งมาให้เนี่ยโอ้มันก็บ่คุ้มจะสิขายใบละเท่าใดนะ500มันก็สิแพงอีกมันก็สิบ่คุ้มก็เลยเอานี้แหละนะครับเอาสิ่งสวยสวยงามเช ไปใส่สะก้อนนะครับ อ่ะลาวพี่น้องลาว บ่ได้เว้า ยาว บ่หลายใหญ่ห่างเอา บางคนก็จะรีบไปทำงานนะมีเวลาพักทานข้าวแวบๆได้ตัวเดียวกันครับเล็กน้อยพี่น้อง ก็คือวิ่งรูดหนึ่ง เม็ดเดียวนะเน้นๆก็คือ1441นะเลข3ตัว714ก็คือ17และ14นะครับบนล่างไปกับ เน้นการรูดเด้อ กันหนักก็มูคือ2หาง1771และ1441มันคือได้ตัวเดียวกัน มันแปลกอยู่ในเนาะ นะครับ เข้ากลุ่ม VIP เอากลุ่มที่ VIP ที่อาจารย์เจ้าก็บ่ได้เข้าแล้วเจ้าเป็นผู้ใดก็บ่ฮู้เนาะ หนึ่งสั่งซื้อของมันก็คนมีตัวตน มีที่อยู่ที่ชัดเจนนะมีเบอร์โทรติดต่อ และที่สำคัญช่วยสนับสนุนบอกง่ายๆกับทำบุญนำอาจารย์นะคันว่าอยากทำก็ไปทำหม่องอื่นกับบ่ได้ว่ากัน อันนี้ทำแล้วเราได้ของไปใส่น้ำกับหายากได้พี่น้อง เดี๋ยวจะไลฟ์สดหรือถ่ายภาพให้เบิ่งใน การ ไปทำบุญ สร้างศาลานะแล้วก็ เสาเอกนะเสาเอกต้นละ 50,000 อาจารย์ก็ ลงเป็นเจ้าภาพไว้แล้ว พิมพ์จักหน่อยนะครับเพื่อเช็คระบบ หน่วยลาวให้หรือยังโอ้ขันมาให้มันก็บ่มาหอดรัฐบาลเนาะ ถ้าติดตามกรกสินน่ะมาตั้งแต่นิบาย น้อยลาวรัฐบาลอันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วพี่น้อง ตำลาวแล้วตำไทยแล้วนะให้รัฐบาลจบก็คือสิ้นสุดแล้วเนาะอ่ะ มาไม่ทันก็แชร์ไปเด้อแล้วไปเบิ่งย้อนหลังเอานะครับแชร์ไปหน้าเฟซของเราก็ไปดูในระหว่างยังไม่สิ้นสุดการไลฟ์เนี่ยแชร์ไปก่อนใด นะ อ่ะ ออมสินหาครับออมสิน วิ่งรูด8เน้น84 85นะครับ เจาะก็ประมาณนั้นนะครับบนล่าง นะออมสินนะครับออมสิน เห็นเนาะทีนี้ ต่อไปก็จะไปเท้า ความย้อนหลังเกินให้รู้ว่ารัฐบาลที่ให้ไปนะครับที่อาจารย์ให้ไป ของงวดนี้นะเมื่อวานให้ใบฟ้าไปแล้วอาจารย์ที่บอกขอให้อีกเด้อเพราะใบฟ้ามันจะเป็นเด่นหลัก8และหลัก9หลัก8มันมี3หางและหลัก9 3หาง ไล่ก็อยู่ในหันนะในเพจก็ยังอยู่ นะครับยังไม่มีการลบก็ไปเบิ้งได้ย้อนหลังได้เด้อ นะเพราะฉะนั้นก็จะไม่ขอเท้าเอาของเดิมมาใส่ไหมแต่จะไปขอไปตัว ฟันหวยสัญจร ใครยังไม่เห็นก็ไปอยู่ไลฟ์ของเมื่อวาน นะครับนะทุกคน เอาตัวฟัน นะ ตัวฟัน3ตัวอาจารย์ให้ไปหางเดียวแต่ คือเสียนเพราะว่า <laughs> ลอตเตอรี่กับบ่มีขาย เซเว่นก็สิบ่มีขายพี่น้องเดี๋ยวสิบอกว่ามันตรงกับอีหยัง มันตรงนะ พร้อมหรือยัง นะครับพิมพ์รัฐบาลสัญจรคือเบอร์ขึ้นคือมีแต่ออมสินค่ะออมสินค่ะมันหลุด ช่วยกันนะพี่น้องช่วยกัน ถ้ามันหลุดอาจารย์ก็จะ ก็สิ้นสุดกันไรเลยเนี่ย มีออมสินค่ะออมสินขาอยู่แม่เดี๋ยวมาดูอีกเครื่องนี้ไหมคือไม่ขึ้น คุณแสงจันทร์ออมสินออมสินอยู่ พิมพ์รัฐบาลสัญจร เห็นคุณ เริ่ม เห็นคุณอุไรขึ้นมาแล้วโอเคนึกว่าหลุดเนี่ยพี่น้องฟันนะครับอาจารย์ฟันเฉพาะอยู่ใน ห้องไลน์ฟันตั้งแต่วันแรกก็คือตัวนี้เลข3ตัวหางเดียวในไฟฟ้ามันก็มีอยู่ นะครับ คือสี่อัน เพราะฟังเด้อพี่น้อง <laughs> มันตรงกับอายุของผู้ว่าจังหวัดชัยนาทเนาะมันจะเป็นสัญจรหรือเปล่ากับบ่ฮู้ ตอนนั้นก็ยังบ่ฮู้สัญจรหน่อย นะครับอายุของท่านน่าจะอยู่ ที่58แต่เลขของอาจารย์มันได้85ก็เลย มันตรง นะในเลขทะเบียนของอาจารย์รถของอาจารย์ด้วย นะตรงเลขท้ายของเบอร์โทรด้วย นะครับก็ได้เป็นหางเดียวในเลข3ตัวนี้ ส่วนไฟฟ้าก็ต้องเลิกเพราะว่าให้ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ได้ฟันตัวนี้ ฟัน8คือสัญจร นะ เอาไปตามนี้ โอเคเห็นกันแล้วเนาะทีเนี้ยนะครับในกลุ่มเลยพี่น้องลงแต่ในกลุ่มไลน์ แต่หลายๆคนก็ไปเห็นใน YouTube นะ น่าจะทันเนาะวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะเดี๋ยวนี้มี31วัน วันที่27นะพี่น้องอีกอยู่ประมาณ3 มื้อ3 วันสุดท้ายอาจสิเหรียญยากอยู่ได้บัด นะเพราะฉะนั้นก็ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อนะเพราะมันอันยังหน่อยๆเขาก็ยังมี สลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่ นะถูกรางวัลใหญ่ๆ งั้นสัญจรวิ่ง รูด8ได้เปล่าได้พี่น้อง รูดวิ่งได้8กับ9นี่มันมา คู่กันเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยหลัดกลุ่มคุ้มไว้ทุกหางนั่นแหละ มันจะมีอยู่5หางเนาะแต่ที่เน้นคือหางเดียว ที่5หางเราอาจารย์กลัวมันมาเลขทะเบียนรถของตัวเองนะครับที่87และ89นะ789นั่นแหละนะมันก็มีที่มาที่ไปของมันที่เสียหายและมีการจุดเลขธูปแล้วมันมาอยู่ในเลขสัญจร เดี๋ยวจะจังจะปล่อยทีหลังเลขธูปเด้อ <laughs> ยังไม่ได้เห็นที่ไหนเพราะฉะนั้น น่าจิพ่อมองออกนะครับก็เลยขอฟันตัวนี้ นะครับนะประมาณนี้นะครับ ก็ จะสิ้นสุดการไล่แล้วได้พี่น้องนะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะทีเนี้ยร่ำร่ำรวยๆนะครับเฮงเฮงปังปัง กันทุกคนร่ำร่ำรวยๆกันโชคดีสวัสดีครับ